ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงคนอื่น เราอาจลืมไปว่าเสียงของเราเองสำคัญที่สุด บางครั้งเราพยายามเป็นที่รัก ของทุกคนยกเว้นตัวเราเอง วันนี้ฉันอยากชวนคุณกลับมาอยู่ข้างตัวเอง กลับมาเชื่อว่าเรามีคุณค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น คุณไม่ต้องอธิบายตัวเองให้คนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจตั้งแต่แรก หยุดวิ่งตามการยอมรับแล้วกลับมายอมรับตัวเอง คนบางคน เราวิ่งตามให้ตายก็ไม่มีวันได้คำว่าพอ แต่พอเราหันกลับมามองตัวเอง กลับพบว่าเราไม่เคยยอมรับตัวเองเลยด้วยซ้ำ จงหยุดวิ่งตามเสียงชื่นชม แล้วหันมาเงี่ยหูฟังเสียงหัวใจของตัวเองเถอะ การยอมรับตัวเองคือรางวัลที่ไม่มีใครมอบให้ได้นอกจากใจเราเอง บางคนไม่เข้าใจเพราะเขาไม่เคยพอใจกับอะไรอยู่แล้ว เราเสียเวลาชีวิตกับการพยายามทำให้ทุกคนพอใจ แต่ลืมไปว่าบางคนเขาไม่เคยพอใจใครเลย แม้แต่ตัวเขาเอง ดังนั้นต่อให้เราทำดีแค่ไหน เขาก็จะหาเหตุผลมาลดค่ามันอยู่ดี ถ้าคุณเปลี่ยนทุกอย่างให้เขาชอบแล้ว ใครจะเหลืออยู่เป็นคุณ คนที่มองคุณแปลกอาจเพราะเขาไม่เคยเห็นความกล้าแบบนี้ บางครั้งการยืนอยู่คนเดียว ไม่ใช่เพราะเราผิด แต่เพราะเรากล้ากว่าใครหลายคน เรากล้าที่จะไม่เดินตาม กล้าที่จะไม่แกล้งยิ้ม กล้าที่จะพูดว่าฉันไม่โอเค ถ้าคนอื่นไม่เข้าใจการเติบโตของคุณ ก็แปลว่าคุณกำลังเติบโตเหนือกรอบของพวกเขา ถ้าต้องฝืน นั่นไม่ใช่ตัวตน นั่นคือบทบาท บางคนเก่งเรื่องเล่นบทจนลืมไปว่าตัวตนจริงเป็นยังไง ยิ้มทั้งที่ข้างในร้องไห้ พูดดีทั้งที่ไม่อยากพูดเลย แต่การเติบโตที่แท้จริง คือการค่อยๆถอดบทออกทีละชั้น จนเหลือแค่เราที่ไม่ต้องแสดงอีกต่อไป คนที่กล้าเป็นตัวเองคือคนที่เหนื่อยน้อยที่สุดในระยะยาว คนที่ใช่ไม่ต้องอธิบายอะไรเลย เขาแค่เข้าใจ เคยไหมพูดอะไรก็รู้สึกต้องอธิบายเพิ่มตลอด แต่กับบางคนเราไม่ต้องพูดอะไรเขาก็เข้าใจ นั่นแหละความสบายใจ ไม่ได้มาจากคนที่ดูดี แต่มาจากคนที่ไม่ต้องพยายามก็อยู่ได้ จงอยู่ใกล้คนที่ฟังด้วยหัวใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อจับผิดคำพูดเรา คนที่ไม่เข้าใจเราบางทีก็เป็นเพราะเขาไม่เข้าใจตัวเอง ความคาดหวังจากคนอื่น บางทีมันมาจากความว่างเปล่าภายในใจเขาเอง เขาอยากให้เราทำแบบนั้นเพราะเขาไม่เคยทำได้ เขาอยากให้เรายอมเพราะเขาไม่เคยชนะใจตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องสวมความคาดหวังของใคร เพื่อให้เขารู้สึกเติมเต็ม อย่าแบกความว่างเปล่าของใครมาถมบนตัวเรา ความต่างไม่ใช่ความผิด โลกนี้ไม่ได้ต้องการสำเนาเพิ่ม มันต้องการตัวจริงที่ไม่ซ้ำ ถ้าใครบางคนทำให้เรารู้สึกผิด เพียงเพราะเราแตกต่าง นั่นแปลว่าเขายังไม่พร้อมจะโตไปกับเรา ต้นไม้แต่ละต้นไม่ต้องเติบโตเหมือนกัน แค่เติบโตอย่างมั่นคงก็พอ ถ้าเราต้องพยายามเป็นใครสักคน นั่นไม่ใช่รัก ความรักที่แท้ทำให้เรากล้าเป็นตัวเอง ไม่ใช่ต้องฝืนให้เป็นคนที่เขาชอบ คนที่บอกว่ารักคุณ แต่เปลี่ยนคุณทุกวัน อาจแค่รักภาพในหัวตัวเอง ไม่ใช่คุณจริงๆ รักที่ดีคือรักที่ให้คุณได้กลับมาเป็นตัวเองทุกครั้ง คนที่เห็นค่าคุณไม่จำเป็นต้องเสียงดัง บางครั้งคนที่เข้าใจเราไม่ได้พูดอะไรมาก เขาแค่อยู่ในเวลาที่เราต้องการ เขาไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่เขาอยู่ตรงนั้นจริงๆ คำว่าอยู่ข้างๆ ไม่ต้องพูดทุกวันแค่ไม่หายไปในวันที่ลำบากก็พอ อย่าเก็บคำพูดที่ทำร้ายไว้เป็นเครื่องเตือนใจ มีบางคำเราได้ยินมานานจนมันกลายเป็นเสียงข้างใน เสียงที่บอกว่า เราไม่เก่งพอ เราไม่ดีพอ แต่ความจริงคือคำเหล่านั้นไม่ได้สะท้อนความจริง มันแค่สะท้อนใจของคนที่พูดเท่านั้น คนที่มีแผลไม่ควรเอาคำพูดมีพิษมาเป็นยาทาใจ ความเงียบบางทีก็เป็นคำตอบที่ชัดที่สุด ไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองทุกครั้ง บางสถานการณ์การนิ่งเฉย คือสิ่งที่สง่างามที่สุด อย่าเสียพลังกับคนที่ตั้งใจจะไม่ฟัง เก็บพลังนั้นไว้ใช้กับตัวเองเถอะ คนที่ต้องอธิบายตัวเองบ่อยๆ มักลืมไปว่าชีวิตไม่ใช่ศาล คุณคือของขวัญที่ไม่จำเป็นต้องถูกแกะเพื่อให้มีค่า สุดท้ายแล้ว เราทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง แม้บางคนจะมองไม่เห็น แม้บางคนจะไม่รู้จะใช้เราไปทำอะไร แต่คุณไม่ต้องถูกเข้าใจเพื่อจะมีความหมาย คุณแค่ต้องเข้าใจตัวเองเท่านั้นพอดี คุณไม่ใช่ปริศนาให้ใครมาแก้ แต่คุณคือความจริงที่ควรยอมรับ อย่าเปลี่ยนตัวเอง แค่เพราะใครบางคนไม่เข้าใจคุณ เพราะถ้าคุณเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เขาชอบ วันหนึ่งเขาเปลี่ยนใจ คุณจะไม่เหลือแม้แต่ตัวตนของตัวเอง กลับมายืนข้างตัวเองเถอะ เพราะสุดท้ายคนที่อยู่กับคุณไปตลอดชีวิต มีแค่คุณเท่านั้น